จะคืนนี้จะทำให้ทั้งคืน ให้โรงพยาบาลเคลียร์ถนนน่าช่วยประมาณ300หรือ400คนนะ เอาขึ้นรถ จะทำให้เสร็จไป2 วัน
อยู่พี่เมื่อกี้นี่ปล่อยกำลัง
กลางวัน คนใช้ถนนอะไรเนี่ย
เพราะว่าคนมัน
จับพบมันติดเชื้อ
นะครับ นะครับ เป็นกำลังอันนี้ถือเป็นสิ่งที่ เป็นภารกิจที่เราควรจะมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ทำหน้าที่สำคัญอย่างนี้นะครับก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยและก็มีความสุขความเจริญนะครับ นะครับใจดีไหม
แผงกั้นน้ำครับ แล้วก็เครื่องสูบน้ำ มูลค่า service ประมาณ379 ล้าน
โอ้นี่มันเปียกหมดเลยนะ ยังไง
ท่านนายก
ครับ
ไปเอาน้ำไปด้วยไหม ผมก็พอ
ขอบพระคุณ พี่น้องชาวสงขลาชาวหาดใหญ่ ที่ว่า พวกเราลงมาทุกครั้ง นะครับ ทุกท่านก็ยังมีรอยยิ้มให้แล้วก็เข้าใจว่า รัฐบาลก็ได้ทำอย่างเต็มที่ที่ จะดูแลพวกเขานะครับซึ่งก็ยอมรับจริงๆว่าเราตั้งใจดูแลพวกเขาเป็นความทุกข์ที่เราเห็นที่มัน เราเจ็บปวด บ้าน
โอเคครับ
โอเค โชคดีนะ
แยกตั้ง
ถ่ายรูปครับ
จะคืนนี้จะทำให้ทั้งคืน ให้โรงพยาบาลเคลียร์ถนนข้าวช่วยมา300หรือ400คนนะ 400ครับ เอาขึ้นรถ จะทำให้เสร็จไป2 วัน
อยู่ที่เมื่อกี้นี่ปล่อยกลางวัน
กลางวัน คนใช้ถนน
เพราะว่าคนมัน
เพราะมันจะติดเชื้อ
ท่านนะครับ ได้ครับ เป็นกำลังอันนี้ถือเป็นสิ่งที่ เป็นภารกิจที่เรา มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ทำหน้าที่สำคัญอย่างนี้นะครับก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยและก็มีความสุขความเจริญนะครับ นะครับใจดีไหม
กำแพงกั้นน้ำครับ แล้วก็เครื่องสูบน้ำ
ค่า service ประมาณ379 ล้าน
โอ้นี่มันเปียกหมดเลยนะ เดี๋ยวใช่
ไปเอาน้ำไปด้วยไหม ผมก็พอ
ขอบพระคุณ พี่น้องชาวสงขลาชาวหาดใหญ่ ที่ว่า พวกเราลงมาทุกครั้ง นะครับ ทุกท่านก็ยังมีรอยยิ้มให้แล้วก็เข้าใจว่า รัฐบาลก็ได้ทำอย่างเต็มที่ที่ จะดูแลพวกเขานะครับซึ่งก็ยอมรับจริงๆว่าเราตั้งใจดูแลพวกเขาซึ่งความทุกข์ที่เราเห็นที่มัน เราเจ็บปวด มีบ้าน
โอเคครับ
โอเค โชคดีนะ เอาตุ๊ด
แยกตั้ง
เอาถ่ายรูปเอา